ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องคุณทาโร่นะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาแนะนำ Elsu นะครับสำหรับการที่เราจะเล่น solo rank เราจะเล่น Elsu solo rank ยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็จะเล่นยังไงให้มัน work ให้มันดีนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัว Elsu เนี่ย เป็นตัวละครที่ ถ้ามีในทีมแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันแทบจะแพ้ไปเลยนะมันเล่นยากนะครับมันแบบ มันนู่นนี่นั่นนะฮะเอาเป็นว่า ถ้ามีนะครับ roam จะไม่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัวเนาะแล้วก็ทีมจะไม่ค่อยชอบนะครับจะโดนด่าตั้งแต่แบบเลือกแล้วก็ได้นะในใจก็คือเขา anti เราแล้วนะครับ แล้ว Elsu เนี่ยทำไมมันถึงโซโล่แล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งนะครับหรือแบบเราเจอคนเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า Elsu เนี่ยที่ในแข่งหรือว่าใน rank สูงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะโกงหนึ่งนะครับคือมันเล่นได้หลายระยะมากๆแล้วก็ใน rank สูงๆนะครับเขาจะไม่ค่อยได้บวกกันแบบ บวกกันถี่นะครับตัวละครแบบ Elsu มันก็เลยมีจังหวะในการจ่าย skill ได้เรื่อยๆนะครับ มันได้จ่ายตลอดอะนะครับมันก็เลยแบบ ใน rank สูงๆหรือว่าในแข่งเนี่ยมันก็เลยดูเก่งดูโกงขึ้นมาทันทีเนาะ แต่ Elsu นะครับต้องพูดตามตรงนะว่าถ้ามันเป็นเกมที่บวกเยอะๆนะครับบวกหนักๆเนี่ย มันเล่นยากนะครับมันจ่าย skill ได้ไม่ดีพอนะครับแล้วก็มันซูมยากถ้าเกิด solo rank อะนะครับคือมันกดดันฝั่งตรงข้ามได้ไม่ได้แบบกดดันกันขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดมีจังหวะกดดันหรือว่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะซูมง่ายนะครับ คือผมเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็ซูมไม่โดนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพอช่วงกลางเกมหรือว่าช่วงที่เกมได้บุกเนี่ยผมบอกเลยว่าซูมโดนซูมเป็นโดนนะฮะ ก็จังหวะนี้พยายามเล่นนะครับ แต่ว่าเราเสียเพื่อนไปเนาะ ต้นเกมเนี่ยก็เปิดมา เสียไป3แล้วนะครับ แต่ผมจะบอกว่าอ้อยตอนนี้คือ OP มากเก่งมากนะครับอ้อยเล่นโหดเลย แต่จังหวะนี้อ้อยโดดเข้าไปนะ โอเคสวยครับได้ทางหน้าของมังกรมาด้วยนะแต่อ้อยเนี่ยฉีกหนีออกมาได้ด้วยนะครับโอ้โหสุดจัดตอนนี้ แล้วอ้อยยังรอดอยู่นะผมก็พยายามแบบคัดๆให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วเขา flicker มาเล่นจังหวะนี้ โอเคนะครับ ได้อยู่นะสวย ถือว่าได้มังกรกลับมาครับแล้วก็ได้ kill กลับมาด้วยนะ แล้วผมจะบอกว่า Elsu ที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นสายแบบ DPS นิดนึงนะครับในช่วงต้นเกมนะผมจะเล่นเป็น Morning Star นะครับ Talon Morning Star นะ ประมาณนี้นะครับ คือผมจะไม่ได้เล่นไอเทมที่เป็น Talon มูลานะครับหรือแบบมูลา Talon อะไรเงี้ยผมจะไม่ได้เล่นแบบนั้นนะเพราะว่าผมมองว่า Elsu ใน solo rank นะครับมันยังมีข้อดีตรงที่ตัวมันเนี่ยมี skill เอาตัวรอดได้ค่อนข้างจะดีมากครับแบบมี skill หนีเนาะมี skill เล่นได้หลายระยะครับตีค่อนข้างจะไกลแล้วก็มี damage ที่โอเคนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันตีไม่ค่อยทันนะครับ ผมก็เลยเน้นไปที่การตีปกติในช่วงต้นเกมนะทำให้แบบเรามีจังหวะแบบเดินตามเพื่อนช่วยเพื่อนยิงได้อะไรได้นะครับ แล้วการออกแบบ Talon แล้วก็ Morning Star เนี่ย ผมบอกเลยว่าจะตีได้เก่งมากๆนะครับ จริง ๆ มันเก่งเลยนะ แบบแค่มี Talon แล้วก็ Morning อ่ะคือตีเก่งแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสายซูมอ่ะก็ต้องมีมูลากับดาบแดงถูกไหมมันถึงจะเก่งนะครับ ถูกปะมันถึงจะแบบว่าซูมแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Morning Star แล้วก็ Talon อะไรเงี้ย พอมีคู่กันปุ๊บคือเก่งเลย ต้นเกมก็คือสามารถเดินยิงธรรมดาได้เลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะ ผมว่าน่าจะ work กับบางคนนะครับ ที่แบบรู้สึกว่าเล่น Elsu แล้วแบบมันซูมไม่ทันเลย มันยิงไม่ทันเลยอ่ะเรากำลังจะซูมอยู่เพื่อนบวกเลยอะไรเงี้ยนะครับ มันจับจังหวะกันยาก เพราะงั้นอ่ะผมก็เลยแบบซูมถ้าเกิดแบบจะ fight จริงๆเนี่ยผมสะบัดเลยครับครึ่งลงครึ่งหลอดเนี่ยซูมแบบไม่ต้องแบบเล็งอะไรเลยสะบัดเลยนะครับ โดนไม่โดนช่างมันแล้วก็รีบรีบเดินไปตีเลยนะครับ เพื่อแบบต่อ damage ให้ทันนะ คือผมลองใน rank และลองเล่นสายมูลาเล่นยังไงก็ไม่ work ครับ มันไม่ work จริง ๆ คือ บางคนอาจจะแบบว่า Morning Star มันแพงมากเลยนะครับ มันแบบ มันใช้เยอะมากเลยนะเงินอะ คือสายซูมมันก็ใช้เยอะครับ สายซูมเนี่ยมันใช้เงิน คือไม่ได้ใช้แค่แบบว่าจะต้องมีมูลาใช่มันต้องมีดาบแดงด้วยถูกไหมแล้วดาบแดงราคาเท่าไหร่อ่ะ ก็ใกล้เคียงกับ Morning Star นะครับ ถูกปะ เพราะงั้นการที่เรามี Morning แล้วเราตีปกติได้เก่งเนี่ย ผมว่ามันคุ้มนะ แล้วก็ตัวเราพอมี Talon เราก็ตีดูดเลือดนะครับ เวลาที่แบบยืนเลนรับเลนอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ดีขึ้นนะ บวกกับเราไม่ต้องไปโฟกัสการซูม ซึ่งถามว่าเราซูมโดนเนี่ยมันก็ไม่ได้เปรียบอะไรมากสำหรับการเล่นโซโล่อะเข้าใจใช่ไหมเนี่ยจังหวะนี้ก็ shotgun โดนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยแล้วก็ไล่ยิงนะเนี่ยเห็นไหมว่าผมมีการตีปกติที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ พอมี Talon ก็แรงแล้วนะเอาจริงๆแล้วซูมไปครับเรียบร้อยนะเนี่ยถ้ากดดันอะไรเงี้ยมันก็ซูมได้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าซูมไม่โดนขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าสถานการณ์ไม่ได้กดดันอะไรเลยอ่ะเขาก็โยกโยกหลบได้อ่ะ แล้วจังหวะนี้ยิงไปครับ ยิงไปครับ แล้วยิงไปแล้วจังหวะเนี้ยซูม เรียบร้อยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ไม่ใช่ว่าแบบเราออกมานิ่งมาแล้วมันจะซูมไม่ได้เลยนะครับ แต่คือผมยืดหยุ่นไปเล่นในช่วงต้นเกมที่เราสามารถแบบเดินไล่ตีได้ เพราะว่าต้องเข้าใจว่า solo rank นะครับ บวกกันยับเลย บวกกันแบบแทบทุกวินาทีอ่ะมันแบบบวกกันตลอดอ่ะแล้วไม่ได้บวกกันแบบว่า แค่ตอดอะไรเงี้ยคือเอาสุดนะครับ คือแบบต้องมีใครแตกอ่ะต้องมีแบบเสีย score kill กันอ่ะไม่ว่าจะทีมเราหรือว่าทีมเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไปเล่นสายซูมใน solo rank แล้วแบบไม่ใช่ rank แบบ70-80ดาวขึ้นไปนะ ยากครับ เล่นยากผมเคยลองแบบคิวเป็น10ซูมเป็นโดนอะไรเงี้ยก็เท่านั้นนะครับมันต่อ damage ไม่ทันอ่ะเพื่อนเราก็แบบ บวกสุดอ่ะมันไม่ได้มีถอยรับหรือแบบ cut fight นู่นนี่นั่นเลยนะครับมันบวกกันแบบบวกคือตายอ่ะประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ตัว Elsu ที่เล่น solo rank มันเล่นยากนะครับ แล้ว roam เราอ่ะมันก็จะแบบประเภทที่แบบว่าไม่ได้กดดันเพื่อให้กับเอ้ยเพื่อนซูมอยู่นะเราก็กดดันเราไม่คือเข้าสุดเลยเพื่อนซูมอยู่ก็เข้าสุดเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายแบบว่ามันจังหวะมันไม่เชื่อมกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอผมยืนซูมแล้วเพื่อนเราคือเอาสุดเลยมันก็ ตุยอ่ะเราไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลยเราซูมโดนไปนัดเดียวก็คือไม่ค่อยคุ้มนะครับ ขออภัยกับเสียงนาฬิกาปลุกเมื่อกี้ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคมาต่อกันนะฮะ ก็เนี่ยผมก็พยายามไล่ตีปกตินะครับเนี่ยเพื่อนเราเล่นเอนโซมาก็แวนนะครับเราก็ยิงปกติได้นะ เนี่ยวิ่งตามมาช่วยเพื่อนนะแต่ไม่ค่อยเอาแล้ว <laughs> วางบอร์ดแล้วเทนกลับบ้านไปเลยนะฮะ แทนที่จะได้คิวนะจังหวะเมื่อกี้ก็กลายเป็นว่าโชคดีของอ้อยนะครับ แต่อ้อยตอนนี้เล่นดีมากนะ ตอนนี้สกอร์เราค่อนข้างจะนำครับ เนี่ยเราตีปกติไวเนาะแล้วก็เคลียร์ creep ไวขึ้นด้วยนะครับ แต่มันไม่ได้ซูมแรงเท่ากับสายซูมนะในช่วงต้นเกมนะครับต้องเข้าใจเลยว่าแบบมันไม่ได้ซูมแรงขนาดนั้นแล้วมันจะไปซูมแรงจริงๆเนี่ยก็ช่วง late game ครับคือซูมแรงเหมือนกันไม่ได้ซูมแบบเบากว่ากันเลยนะครับก็คือซูมแรงอ่ะแต่ว่ามันแค่ late กว่าแค่นั้นเอง คือ อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับคือมันซูมอ่อนกว่าสาย มูราในช่วงต้นเกมแต่DPS ดีกว่านะครับส่วนสายมูราเนี่ยซูมแรงกว่าแต่ DPS อ่ะอ่อนกว่านะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ สาย Morning อ่ะมัน late ช้ากว่านิดนึงครับแต่ช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยมันเล่นได้ดีกว่านะ สายไม่ใช่สายมูราสาย Morning ดิ <laughs> สาย Morning เนี่ยมันจะ DPS ได้ดีกว่านะครับส่วนสายมูราเนี่ยมันจะไปแบบ DPS ช้ากว่าแต่ต้นเกมเนี่ยซูมได้ดีนะครับแล้วก็ เกิดได้ไวกว่าประมาณแบบ พอเริ่มมีทารอนมีอะไรเงี้ยมันก็เริ่มตีแรงแล้วนะครับแต่สาย Morning อ่ะอาจจะไปเริ่มซูมแรงก็ช่วงประมาณนู่นเลยนะครับมีดาบแดงอะไรทำนองเนี้ย ก็ชิ้น3อ่ะแล้วก็แบบเกิดช้ากว่านิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมนะผมมองว่ามันก็สูสีกันนะครับแต่ ยืดหยุ่นในการเล่นเนาะประมาณนั้น โอเคค่อยๆเล่นไปครับ ก็พยายามจะตีป้อมนะ น่าจะได้จังหวะนี้สวย โอเคเราก็ได้ป้อมมาครับ แล้วเพื่อนเราเปิด dark อยู่นะ เอาเดินติดหิน <laughs> เดินบักหินเฉยเลย แล้วก็จังหวะนี้ โอเคเราเก็บ dark มาได้ครับ น่าจะเป็นจังหวะที่จะพยายามขึ้นบ้านแล้วนะ น่าจะเป็นจังหวะพยายามขึ้นบ้านแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะคลิปนี้มีเสียงนั่นนี่เด้งเยอะเลย ขออภัยด้วยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ซูมไปครับโดน แล้วก็จังหวะนี้ไล่ตีปกติไปเนาะ โอเคสวยครับ รักษาระยะในการยิงด้วยนะ เนี่ยผมก็ยิงไปนะครับ แล้วก็ skill ไปเนาะ เนี่ยพอเรามีแบบไอเทมประมาณนี้เราก็ดูดเลือดกลับคืนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านก็ได้นะ ผมก็พยายามดูดเลือดนะครับ แล้วเพื่อนเรายังบวกด้านบนอยู่เลยนะ แล้วก็เสียอ้อยไปครับจังหวะนี้ เนี่ยมาดูดเลือดกับคีปนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเลือดก็จะเต็มแล้วนะ อ้าวแล้วจังหวะนี้เทนหลุดมาครับ ดูดิ ยิงธรรมดาแรงไหม แรงจัดนะครับ แล้วแบบนี้เทนไม่รอดครับ เรียบร้อย แล้วด้านล่างโอเมนโดนครับ แวนการ์ดยังดันอยู่นะ อ้าวแล้วเหวี่ยงมาเอนโซก็เล่นดีมากนะครับ ตอนนี้เอาตรงๆเอนโซคือเล่นดีจัดๆนะครับ อ้าวแล้วเจอแวนแบบนี้แวนห้าวแบบนี้ครับ ไม่รอดดิ เรียบร้อยครับ แล้วก็หลบออกมานะ ตอนนี้เรามีดาบแดงแล้วครับ ผมบอกเลยว่าซูมแรงจัดๆแน่นอนครับ รอเขาสับนิดอ้าวไม่สับก็ซูมไปครับ เห็นไหมว่าสายนี้มันก็ซูมแรงนะครับ พอมันเริ่มมีดาบแดงอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะเกิดช้ากว่านิดหน่อยนะครับ โอเค เพื่อเราอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวตัดฟ้าเลยแล้วกันนะ
An enemy has been defeated.
โอเคครับ ตีมังกรนิดนึง โอเคเราเพื่อนมาช่วยนะฮะ จังหวะนี้ก็ตีมังกรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวได้มังกรแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะกรุบขึ้นบ้านแล้วนะ ตอนนี้ลุยยังไม่เกิดนะครับ อ๋อซูมไม่โดน เดี๋ยวโดนสักนัดหนึ่งโดนแวนสักนัดหนึ่งก็น่าจะ เล่นได้แล้วนะครับโอเคโดนละครึ่งหลอดละ แล้วก็เพื่อนเราโอ้โหจังหวะนี้ลิเลียทำสวยจัดนะฮะ คอมโบเซียนะ <laughs> แล้วผมเดินไม่ทันนะครับก็เลยยืนซูมไปเลย โดนเทนะแต่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แล้วโอ้โหแตกหมดครับฝั่งตรงข้าม โอเคเดี๋ยว ผมสรุปให้แล้วกันนะครับว่า สายเนี้ยกับสายมูราเนี่ยต่างกันยังไงนะครับอันนี้เป็นสาย Morning Star เนาะ คือไอเทมทุกอย่างเหมือนกันเลยครับเปลี่ยนแค่เป็น Morning อ่ะมูราแทน Morning นะครับแล้วก็ ออกทารอนเป็นชิ้นแรกแค่นั้นเลยนะครับทารอนมูราเอ้ยทารอน Morning ส่วนสายมูรานะครับก็เป็นมูราดาบแดงเนาะปกติก็จะเล่นซูมกันนะครับ ก็สาย Morning Star นะครับต้องบอกว่ามันช่วยให้เราเนี่ย DPS ได้ดีขึ้นนะครับทันไฟขึ้นสำหรับสาย solo rank ผมแนะนำสาย Morning Star นะครับส่วนถ้าเกิดแบบเล่นกด5นะครับเล่นแบบ rank สูงๆแล้วนะครับแบบ 70-80 ดาวอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับก็แนะนำสายมูรานะจะ work กว่านะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย